That way. Yeah. Big Dyke, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrops. Drop top. Drop top. Smoking on cooking the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
คุณกำลังพบเจอปัญหานี้ใช่ไหม เล่นสู้คนอื่นไม่ได้ ID ไม่โหด เรามีทางแก้ ต้องนี่เลย เพจซื้อขาย ID by TALAY-TALAI ซื้อขาย ID ปลอดภัย ไม่โกงไม่เกรียน อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะจ๊ะ
Okay.
Aloha สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผม TALAY-TALAI STUDIO อีกเช่นเคยนะครับ ก็โอ้โหวันนี้รีวิวค่าพลังเต็ม Fans Choice ลีกอิตาลีนะครับ ก็ไม่ต้องพูดแล้วมากโดแพ็คที่แล้วก็เก่งแล้วนะ แพ็คนี้เก่งกว่า เรียกว่าเก่งกว่าได้นะ ความเร็ว 95 แล้วนะ ดู stat <laughs> แต่อาจจะจบสกอร์ไม่คมเท่าแพ็คที่แล้วนะครับ แต่ก็เฮ้ยมันน่าสนใจเรื่องของ LWF 102 เลยนะครับเอ้ย101 CF 102 โอ้โหโด102 มาอีกแล้ว ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องห่วง เก่งแน่นอน ตัวนี้ไม่ต้องเก่งหาโถเก่งครับตัวนี้ ต่อมาเป็นคูริบารี่ครับ 97 ตัวนี้ก็โคตรเร็วและเกมรับโคตรดี พลังแฝงโอเคครบ มันก็เก่งอ่ะ มันต้องรีวิวแล้วอีกอ่ะ ชื่อผมดิ แน่นอยู่แล้วนะคูริบารี่อ่ะ คือแบบรับดีอยู่แล้วนะ สกินเนีย 98 อีกแล้วดู <laughs> ช้าอาจจะช้านิดนะ แต่ 99 99 99 หมด Defense 98 โอ้โห พลังแฝงครบ 4 อันที่แบบต้องมีของกองหลังครบ เก่ง เก่งอีกอ่ะ มันต้องรีวิวอะไรวะเนี่ยแพ็คเนี้ย มันเก่งหมด คูริบารี่ เอ้ย คูริบารี่ ฟองริเวรี่ ตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้เร็วจัดจ้านขนาดนั้นนะปีก แต่ก็ยังมีความเร็วอยู่ แล้วก็การส่งถือว่าใช้ได้ การเลี้ยงบอลถือว่าโดดเด่น และการยิงก็กลางๆแล้ว ตัวนี้กลางๆ ก็ถือว่ามีไว้ด้วยความชอบดีกว่าตัวนี้ อิลิซิกครับผม ตัวนี้ ออกตัวช้านะ ความเร็วก็นิดๆหน่อยๆ แล้วก็การส่งบอลผมว่าน่าจะได้ดีกว่านี้นิดนึงนะ มันก็กลางๆนะกลางๆ ตัวนี้กลางๆ สูงใหญ่ครับ อิลิซิก มิเลนโควิกซาวิก ตัวนี้ส่งบอลสั้นดีมาก แล้วก็เลี้ยงบอลถือว่าเกือบจะดีแล้ว balance ไม่ดีเฉยๆ แล้วก็ kicking 99 heading 97 โอ้โห ไปมงดีเฉยเลยครับ ตัวนี้ มงดีว่ะ ตัวเนี้ย กองกลาง เนียงโกลันนะผม 95 ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่ มันไม่เท่าไหร่ดีกว่านะครับ เป็นกองกลางที่ไม่ได้โดดเด่นไปทางไหนสักทางหนึ่งนะครับ กลางๆหมดเลย เป็น box to box มันต้องอย่างนี้แหละ box to box กลางๆนี่แหละ ดอนนารุมม่าครับตัวนี้น้อยกว่าตัวเก่านะตัวเก่า96ตัวนี้95ก็ เก่งเหมือนเดิมครับมันคงใช้ได้เหมือนเดิมไม่ได้แย่เหมือนเดิมโอเค นิโคโล ซานิโอโล98เลยว้าเฮ้ยมันเก่งว่ะ ให้มันดีอ่ะstat เร็วโอ้โหคือ physicality นี่คือ98นะโคตรเดือด การส่งอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่การเล่นบอลไม่ได้แย่แล้วก็การเกมลุกการเล่นเกมลุกถือว่าเยี่ยม ไอ้ตัวนี้น่าสนใจครับส่วนสูงอะไรอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างที่มันน่าจะโหด สูงสูงด้วยโอ้น่าจะเด่งไว้เนี่ยน่าเก่งกว่าตัวเนี้ยซานิโอโล เดพอลตัวนี้ก็ ทำไมแพ็คนี้มันกองกลางเยอะจังวะ <laughs> กลางอีกแล้วครับตัวนี้ก็กลางอีกแล้วก็ stat เกมลุกอ่ะพอๆกับเนียงโกลันแล้วก็เกมรับด้อยกว่าเนียงโกลันก็พิจารณาตรงนี้เอานะครับ ถ้าใช้ตัวนี้ใช้เนียงโกลันก็น่าจะแจ่มกว่า เนียงโกลันเป็น box to box ด้วยอันนี้เป็น Holy Player โอเค DMF อีกแล้วครับ DMF โทนาลี่ป่ะซานโดโทนาลี่ตัวนี้ เฮ้ยเร็วนะเร็ว เกมรับถือว่ากลางๆ เกมลุกใช้ได้นะไม่แย่เลี้ยงบอลกับการส่งบอลมี ก็น่าสนใจหนึ่งตัวแต่ พลังแฝงเกมรับไม่มีเลยนะมีแค่ fighting มาให้ ตัวเตี้ยด้วย ก็ สายมุดเรียกว่าสายมุดดีกว่าเป็นพวก กองเต้ก็ไม่ใช่นะกองเต้น่าจะรับดีกว่านี้ ก็ พิจารณาดูครับถ้าชอบนะแต่ มัน98แล้วเนาะคนก็น่าจะใช้กันเยอะอยู่โอเคถ้าเปิดได้ แค่คลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆเรารีวิวกันตามภาษาที่เราเข้าใจนะครับโอเคเจอกัน
โอวิริยาทำไมคุณถึงน่ารักอย่างเงี้ยโอวิริยาคุณได้ใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำให้ทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง